สงสัยว่าเป็นโรคต่อมลูกหมากโตนะครับ ก็จะมีอาการทางปัสสาวะ ได้ 7 อย่างเนาะ ก็มีฉี่บ่อยทั้งกลางวันกลางคืน ฉี่กั้นไม่ได้ ฉี่ไม่พุ่ง ฉี่ต้องเบ่ง ฉี่ไม่สุด แล้วก็ฉี่เป็นสเปรย์นะถ้าเกิด อาการมันเป็นมากขึ้น ก็แนะนำว่าน่าจะมาพบแพทย์เพื่อขอคำปรึกษานะครับเราพูดถึงโรคต่อมลูกหมากโตนะมันเป็นเรื่องคุณภาพชีวิตนะประชุมนานๆถ้าเป็นท่านผู้บริหารใช่ไหมนั่งประชุมนานๆแล้วต้องขอตัวออกไปฉี่หรือว่านั่งรถนานๆจะไปเที่ยวกับครอบครัวเงี้ยกลายเป็น คนคนหนึ่งที่ขอแวะปั๊มตลอดอะไรเงี้ยมันก็น่าเบื่อน่ารำคาญก็แก้ปัญหาได้ครับใช่ใช่มีเริ่มต้นจากการซักประวัตินะครับ เพื่อดูว่าความรุนแรงเป็นยังไงนะแล้วก็มีการตรวจปัสสาวะ มีการเจาะเลือด เพื่อคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมากที่อาจจะมีการทำอัลตราซาวด์เพื่อวัดขนาดต่อมลูกหมากว่าต่อมลูกหมากเนี่ยขนาดเท่าไหร่ โตจริงไหม หรือไม่ได้โตขนาดนั้นมันจะมี แนวทางในการรักษาอยู่ครับใช่ใช่
เมื่อไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เรื่องสุขภาพจึงเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ มาพบกับงาน Thailand Healthcare 2024 เกษียณสโมสร at สามย่านมิตรทาวน์งานแฟร์สุขภาพอันดับหนึ่งและยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ ที่จะมีโรงพยาบาลชั้นนำยกทัพขนขบวนมาตรวจสุขภาพฟรี มาแล้วได้ความรู้เพียบ เรียกว่าครบเครื่องเรื่องสุขภาพจริง ๆ ค่ะ แล้วเจอกันตั้งแต่วันที่ 27-30 มิถุนายนนี้ เวลา 10 โมงถึง 2 ทุ่ม ณ ชั้น 5 สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์บอกเลยว่างานนี้เข้าฟรี แล้วมากันเยอะ ๆ นะคะ